DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ hashtag เป็นดันยอดคนเห็น สร้างโอกาสการขาย ใครที่ขายสินค้าผ่าน Facebook ต้องรู้จักการใช้ hashtag สวัสดีครับ ถ้าคุณอ่านโพสต์นี้แสดงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้งาน Facebook อย่างจริงจัง และถ้าคุณมี Facebook Fanpage เพื่อขายสินค้าสร้างแบรนด์ตนเอง หรือเผยแพร่ความรู้หรืองานอดิเรกของคุณ โพสต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณ ยิ่งถ้าคุณอยากดันยอด reach หรือการเข้าถึงอยากให้คนรู้จักและเห็นคุณมากขึ้น คุณควรใช้ hashtag ให้เป็น hashtag ไม่ใช่อะไรที่เท่ ที่ใช้เพียงยกคำพูดเท่ๆ ให้ติดหู หรือแค่แสดงเจตนารมณ์อะไรสักอย่าง เพียงเท่านั้น จริงๆ แล้ว hashtag ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดันยอด reach และสร้างโอกาสการเข้าถึงอยู่แล้ว ทุกๆ คนคงเคยใช้งาน Facebook Search แบบแถบบาร์ด้านบนที่เราใช้ค้นหาอะไรต่างๆ บน Facebook นั่นแหละมันทำงานได้ดีกับ hashtag แสดงว่าถ้าคุณกำหนด hashtag ดีๆ ก็มีโอกาสทำให้คนเห็นและเข้าถึงได้มากขึ้น hashtag จึงไม่ต่างอะไรกับ keyword ดีๆ นี่เอง ที่เราจะต้องคิดและสร้างสรรค์มันออกมา keyword ที่แสนเท่เพียงใด คำสวยหรูแค่ไหน ถ้ามันเป็นคำเฉพาะมากๆ ในระดับที่ใครๆ ก็งงหรือไม่รู้จัก มันไม่ต่างอะไรกับภาษาต่างดาว ที่พวกเราชาวโลกไม่เข้าใจ คิดง่ายๆนะ ใครมันจะไป search คำจำเพาะจำกัดขนาดนั้น ในทางกลับกันคำบ้านๆที่เข้าใจง่าย ภาษาทั่วไปอาจให้ผลการเข้าถึงที่ดีกว่า คำจำเพาะสวยหรูแต่ชาวบ้านไม่รู้จัก ระยะแรกไม่ควรไปอยู่ในจุดของแฮชแท็กแต่มันควรไปอยู่ในเนื้อหาแบบการสร้าง เอส อี โอ on page มากกว่า โดยเฉพาะพวกชื่อแบรนด์หรือยี่ห้อของเรา ถ้าเริ่มแรกเลย อย่าเพิ่งไปวางแฮชแท็กให้วางมันไว้ในเนื้อหาคอนเทนต์แต่ละบทความไปก่อนจนมีฐานแฟนระดับหนึ่งค่อยจัดแฮชแท็ก ชื่อแบรนด์หรือชื่อเฉพาะ ค่อยๆเขียนมันเพื่อสร้างสรรค์การรับรู้และการซึมซับอยู่ในบทความแทน จนลูกค้าเริ่มเข้าใจนั่นเอง พอเริ่มเป็นกระแสก็ค่อยดึงมาสร้างเป็นแฮชแท็กดักลูกค้ารายใหม่ๆ ที่กำลังสงสัยว่ามันคืออะไร เพราะพวกเขาจะเอาคำเหล่านั้นมา search ไง แฮชแท็กที่ดีควรมีไอเดียสร้างมาจากอะไรบ้าง ไปดูกัน หนึ่ง Strong Keyword คำสำคัญที่แข็งแกร่ง แปลซะตรงตัวเลย คำที่ลูกค้าเป้าหมายคุ้นเคย พูดแล้วเข้าใจ อย่าเพิ่งไปตั้งแฮชแท็กด้วยคำแปลกๆซะล่ะ ถึงแม้มันจะเท่แค่ไหน เพราะจะเป็นคุณคนเดียวที่ใช้คำนี้ คนอื่นๆจะไป search ได้อย่างไร เพราะเขาไม่รู้จักคำคำนี้ ลองใช้ Google Trend ดูว่าลูกค้าเป้าหมายของคุณใช้ keyword อะไรในการค้นหา ดึงคำเด่นๆ ที่ถูกจัดอันดับต้นๆมาแล้ว ลองไป search ใน Facebook สิว่า มีการใช้คำนี้มากน้อยเพียงใด สินค้าที่ค้นหาด้วยคำนี้หน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง Strong Keyword จำเป็นต้องมี เพื่อทำให้คุณก้าวไปอยู่ในหน้ากระดานที่ทำให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ การค้นหาและมีโอกาสถูกเลือก ถ้าคุณมี Strong Keyword ครบครัน ก็เท่ากับว่าทุกครั้งที่ลูกค้าเรียกดู ด้วยการ search คุณมีโอกาสทุกครั้งนั่นเอง สอง Categories ถ้าสินค้าที่คุณขายมีความหลากหลาย และจัดแบ่งเป็นกลุ่มประเภทสินค้าได้ แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ การทำแฮชแท็กในระดับหมวดหมู่สินค้าจะน่าสนใจขึ้นมาทันที คุณอาจขายเครื่องสำอางบำรุงผิวมีสินค้าหลากหลายตัวเยอะแยะไปหมด คุณอาจสามารถแบ่งหมวดหมู่ตามประเภทผิวได้ เช่น ผิวแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวหยาบกร้าน เฮ้ยเฮ้ย อันหลังแบ่งแบบนี้ไม่ดี เดี๋ยวกลายเป็นการด่าลูกค้าไป คุณก็สามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วทำแฮชแท็กแต่ละหมวดหมู่ มันเพิ่มโอกาสในการที่ลูกค้าคนหนึ่งจะเข้าถึงสินค้าหลายชนิดของคุณได้ มันทำให้เกิดการดันยอด reach และเพิ่มโอกาสขายสินค้าให้กับคุณได้อีก สาม Attributes คุณลักษณะของสินค้า ชนิด ขนาด คุณสมบัติและประโยชน์ ในวงเล็บ Functions and Benefits รวมไปถึงปัญหา Hashtag นี้ก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะบางครั้งลูกค้าอาจเกิดปัญหาบางอย่าง และต้องการได้รับการแก้ไขปัญหา พวกเขาอาจ search ด้วยประโยคที่เป็นปัญหาของพวกเขา เช่น หน้ามันแก้ไขอย่างไร หน้ามันแก้ไขยังไง ครีมรักษาหน้ามัน ครีมแก้หน้ามัน อีกร้อยแปดพันเก้าประโยคด้วยอะไรประมาณนี้ถือเป็น pain point ของลูกค้า คุณมีหน้าที่ค้นหาและคิดค้นประโยคเหล่านี้มา มันไม่ได้ยากที่จะเข้าใจปัญหาเหล่านี้ หากคุณรู้จักลูกค้าเป้าหมายของคุณมากพอ ดังนั้นการกำหนดด้วยแฮชแท็กนี้ คุณอาจสร้างมันไว้เพียบเลย แล้วนำมาเรียงต่อกันแบบนี้ แฮชแท็กยาวๆไป มันอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ หรือดูไม่ออก แต่เวลาคน search ตรงแฮชแท็กนั้นๆ โพสต์หรือคอนเทนต์ของคุณก็จะปรากฏออกมาอย่างเฉิดฉาย แฮชแท็กแบบ attributes จึงไม่ใช่แฮชแท็กหลักๆ ที่จะวางไว้บรรทัดละหนึ่งแฮชแท็กให้โดดเด่น แต่มันเป็นการมายวง มาเป็นพวง แบบขบวนพาเหรด หรือเหมือนซื้อหวยนั่นแหละ เรียกว่าเล่นเป็นล็อกๆนั่นเอง ถ้าชอบและจะนำไปใช้ บอกได้เลย พิมพ์แฮชแท็กกันหน่อยนะจ๊ะ ในเพจ DrToyสปอยล์ธุรกิจ